อิมานิ มะยัง ภันเต มัตตกัสสะภัตตาหานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ
ครับสวัสดีครับคุณหมอวิใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมจุกนะครับอดีตดาราเด็กนะฮะ ได้มาทีมงานนะครับ ของคุณเสาลักษณ์ เพื่อที่จะทราบประวัติของวัดพระบาทน้ำพุเพื่อเอาไปสร้างหนังนะครับผม
ค่ะ
ก็อยากจะ เรียนถามคุณหมอนะครับว่าเอาคุณหมอกันแล้วกันครับว่า มาเป็นหมอที่นี่ได้ยังไงตั้งแต่เริ่มแรกนะครับผมครับผม
อ๋อจริงๆแล้วอะค่ะ คือที่นี่เขาจะเรียกเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้ป่วยก็หมอทุกคนนะคะจริงๆแล้วคือเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะ ชื่อวิไลวรรณขันติวงศ์นะคะมาทำงานที่นี่ด้วยทุนของหลวงพ่อค่ะ ก็จะมีเมื่อก่อนจะมี8คนตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวคือคนสุดท้ายของเด็กทุน
ก็คือคุณหมอใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีวันที่1พฤษภาปี2543
โอ้
ใช่ค่ะ
40 กว่าปีแล้ว
คือวันแรกที่มาเริ่มทำงานใช้ทุน
ครับ
คือใช้ทุน1ปีแต่ก็คือ
อืม
ยังทำงานอยู่เรื่อย
ครับผม
ๆถามว่าออกไปใช้ชีวิตอยากไปใช้ชีวิตข้างนอกเหมือนเพื่อนๆไหมก็เคยคิดอยากจะไป
ครับ
แต่คือไปแล้วเรากลับมามองว่าคือถ้าเราไปมันก็ไม่มีใครอยู่
อืม
ก็เลย อยู่ต่อมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
ครับ
เพราะเราคิดว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือ ให้เขามีความสุขสักเล็กน้อยของพระอาจารย์ก็ยังดีอะค่ะ
ครับผม คิดไงถึงมาเรียน ตรงนี้
ตอนแรกก็แค่แบบคืออยากจะเรียนให้แบบคือ เราจบก่อนเรามีงานทำจะส่งน้องเรียนต่อได้อะไรเงี้ยแค่นั้นค่ะก็คิด แต่ทีนี้ว่ามันมีทุนของวัดพระบาทน้ำพุตอนแรกก็ ครอบครัวคุณแม่ก็ไปกู้เงินเอาที่ไปเข้า
อืม อืม
ธนาคารไปกู้มาแล้วก็ พอไปถึงมหาวิทยาลัยคืออาจารย์บอกว่ามันมีทุนของวัดพระบาทน้ำพุนะ เราต้องการไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยแจ้งความจำนงไปว่าขอรับทุนตรงนั้นมี8คนที่รับ แต่เราไม่รู้หรอกว่าวัดพระบาทน้ำพุคืออะไรวัดพระบาทน้ำพุอยู่ที่ไหนวัดพระบาทน้ำพุทำอะไร เรารู้แค่ว่าเราเป็นเด็กทุนนะ แต่พอเริ่มเรียนได้สักเดือนหรือ2เดือนอาจารย์ก็จะเริ่มเอา วิดีโอของวัดพระบาทน้ำพุไปเปิดให้ดูว่าวัดพระบาทน้ำพุเป็นศูนย์ดูแลผู้ป่วยเอดส์ระยะสุดท้าย ด้วยวิถีทางพุทธนะคะเราก็เลยแบบเราต้องมาอ อยู่อย่างนี้เหรอ เราก็เริ่มเตรียมทำใจเพราะถามว่าเราอะ รู้จักเอดส์ จากสื่อ วิดีทัศน์ของกระทรวงสาธารณสุขมันก็จะดูน่ากลัว แต่พอมาสัมผัสจริงๆณเมื่อสมัย20กว่าปีที่แล้วมันก็ดูน่ากลัวเหมือน วิดีโอที่กระทรวงเขาเอาออกมาให้ดู
ครับผม
เพราะว่าคนไข้จะไม่เหมือนปัจจุบันนี้เพราะเมื่อก่อนคือการมียาต้านไวรัสน่ะ
อ่า ครับ
มันก็จะมีอยู่ที่กรุงเทพโรงพยาบาลใหญ่ๆเท่านั้นที่มีแต่ทีนี้ว่าเมื่อปี40อะไรที่มันมีบัตรทองขึ้นมาค่ะแล้วทีนี้คนไข้ก็เริ่มที่จะใช้สิทธิ์บัตรทองในการรับยาต้านไวรัส
อืม
มันก็เลยทำให้คนไข้ดีขึ้นจากสภาพที่เราเห็นดูน่ากลัวแผลพุพอง นอนใบตองอันนี้คือก็เคยเห็นมาหมดก็เคยทำให้คนไข้เพราะเราไม่สามารถที่จะเอาผ้าอะไรไปปูให้เขาได้ก็ต้องนอนใบตองเหมือนกันก็เหมือนดังภาพที่เห็นในวิดีโอ ทุกอย่าง แต่พอมียาต้านไวรัสเข้ามาคนไข้ก็เริ่มดีขึ้นค่ะคนไข้วัดพระบาทน้ำพุได้รับยาต้านไวรัสครบทุกคนในปี 2547 ปี 46 นี้คือเริ่มทยอยเริ่มรับไปทีละ ส่วนแล้วก็ครบทุกคนในปี 2547 แล้วก็รับตลอดมาถึงทุกวัน
ครับผม เริ่มแรกกลัวไหมฮะตอนที่มาเรียนใหม่ๆอืม
คือ ตอนเรียนเราไม่กลัวค่ะแต่พอเห็นภาพในวิดีโอที่อาจารย์เอามาให้ดูเนี่ยก็คือมันก็จะรู้สึกแบบเอ้ยมันดูน่ากลัวนะแต่พอปิดเทอมกลับบ้านมีญาติที่ป่วยมีอาการเหมือนบอกว่าเป็น ผู้ป่วยเอดส์นะคะนอนใบตองใช่อาการเหมือนกันแล้วก็ไปดูแล้วก็มันก็ดูน่ากลัวนะ พอมาทำงานจริงๆคือครั้งแรกมาฝึกงานเดือนหนึ่งก่อนคือก็จะเห็นเลยว่าเราต้องมาทำศพให้เขา มาช่วยเขาเรื่องทำแผลแผลก็คือแผลพุพองทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะคนไข้เป็นหีบ หีบก็คือหีบทั้งตัวแล้วเราทายาแก้หีบให้เขาไปแล้วอะค่ะมันก็จะลอกออกมา แขน เป็นแขนรูปแขนรูปขา คือมันก็ดูคือถามว่าเราก็กลัวนะด้วยความที่เราคืออายุตอนนั้นก็อายุยังน้อยอยู่อะค่ะ
ครับผม
ก็ดูน่ากลัวสำหรับเราแต่อยู่ไปสักระยะเราก็เริ่มที่จะนะ เขาก็ต้องการความช่วยเหลือจริงๆอะค่ะ
ครับ แล้วอยากจะถามว่า ประมาณ20กว่าปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า บริเวณแถวนี้แล้วคนรอบข้างแถวนี้ชาวบ้านแถวนี้เขารู้สึกยังไงกับตรงนี้บ้างครับ
ก็เท่าที่หนูมาหนูเป็นคนต่างจังหวัดหนูก็ได้สัมผัสกับคนบริเวณนี้ก็จะเป็น เขาก็ยอมเริ่มยอมรับได้นะคะ
อืม
ใช่เพราะว่า บางทีคือเราไปพาคนไข้ไปหาหมอบางที มันไม่ใช่เป็นรถตู้มันเป็นกระบะคนไข้ก็ต้องนั่งไปหลายคน
ครับ
ทุกคนก็นั่งข้างหลัง
ครับผม
เพื่อที่จะไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แต่เขาก็เริ่มไม่อะไร ก็เขาก็เริ่มแบบเขามีของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยหน่าอะไรเงี้ยเขาก็เราแวะซื้อ
ครับ
เขาก็แถม ว่าฝากไปให้คนไข้นะฝากทำบุญนะอะไร
มิตรภาพที่ดีละ
ใช่ค่ะเริ่มมี ก็ทุกวันนี้เขาก็ยอมรับได้
อืมแรกๆผมอ่านประวัติของหลวงพ่อท่าน
คือเขาไม่ยอมรับ
เขาไม่ยอมรับแล้ว
เขาไม่ใส่บาตร
ไม่ใส่บาตร
ก็จะมีกลุ่มไม่กี่คนนะคะที่จะเข้ามาช่วยตรงนี้อะค่ะ
อืม
ก็จะมีแบบเหมือนว่าเอาน้อยหน่ามาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาข้าวสารเอาอะไรมาให้เพื่อช่วยคนไข้อะอันนี้ก็คือเท่าที่หนูมาอยู่ที่หลังอะหนูได้ยินมาแบบนี้
อืมครับผม
ค่ะ
แล้ว
โควิดแล้วคะ
เออ
โควิดก็ตั้งแต่มีโควิดก็เราก็ไม่ได้ให้คนเข้าเยี่ยมคนไข้เลย นะคะ ก็คนไข้บางคนก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนบางคนคือสามารถที่จะเอาไปดำเนินเรื่องการฉีดวัคซีนให้ได้ก็พาไป ก็คนก็จะมาทำบุญน้อยลง
อืม อืมครับ
ก็ส่วนมากก็บางทีก็ทำบุญทางธนาคารเอา
อ่า
ค่ะ ก็ถามว่าของกินของใช้ของ คนไข้แล้วก็พวกเครื่องครัวอะไรเนี่ยมันก็ขาดแคลนเพราะช่วงที่แบบคือไม่มีใครมาบริจาคเนี่ยค่ะทุกคนคือเราก็กลัวตั้งแต่ก่อนที่จะ ช่วงแรก
ครับ
อันนั้นก็คือไม่ค่อยมีใครมาหลังๆมาในช่วงนี้คือหลังจากที่เขาฉีดวัคซีนกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มมีคนมาทำบุญ
อืม ตรงนั้นก็มีปัญหานะเรื่อง ค่าใช้จ่ายของทางวัดนะครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะว่าตรงนั้นมันคนมาร่วมทำบุญน้อยมากช่วงนี้แล้ว
แล้วหลังจากที่ว่ามีโควิดแล้วผู้เสียชีวิตโควิดเนี่ย เข้ามาเตาเผาเลยไหม
ช่วงนั้นคือมีศพเดียวแต่ว่าช่วงนั้นคือเตาเผาเรามีปัญหาค่ะเราก็เลย ให้ขอใช้เตาที่หมู่บ้านน้ำจันค่ะ เพราะหลวงพ่อท่านก็อุปถัมภ์ตรงนั้นอยู่แล้วก็ขอใช้เตานั้นเพราะว่าเตาของเราช่วงที่มีศพโควิดมาก็คือกำลังปรับปรุงใหม่เพราะว่า อิฐข้างในมันรั่ว ตอนนี้ก็คือทำทุบเสร็จเรียบร้อยหมดละแล้วเพราะคือมันใช้มานานมากนะเตาเผาของเรา
ตอน
แล้ว
ตอนที่คุณหมอเป็นคุณหมอใหม่ๆเนี่ย พาผู้ป่วยนี้ ส่วนใหญ่จะไปที่โรงพยาบาลลพบุรีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชเปลี่ยนชื่อแค่นั้นใช่ค่ะ
อืม อ๋อเปลี่ยนชื่อจากลพบุรีเป็นพระนารายณ์มหาราช
ใช่ ค่ะ
ตอนแรกๆทางคุณหมอโรงพยาบาลเขา เขาเป็นยังไงบ้างครับลุงหมอพยาบาล
ไม่ค่ะคือเขามีชมรมขอเพียงเข้าใจคือ
อืม อืม
เป็นการที่แบบว่าผู้ป่วยเอดส์ในจังหวัดลพบุรีอะเขาจะตั้งกลุ่มกันเพื่อที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนว่าหลังจากกินยาแล้วเป็นยังไงนะคะ
อืม ครับ
ใครมีปัญหาอะไรบ้างพอที่กลุ่มจะช่วยได้ไหมคือเราไปแล้วก็เจาะเข้าไปเลยในนั้นคือเราเขาก็จะ
อืม อืม
เรารู้แล้วนะว่าคนไข้เราอะ
อืมเป็นแบบนี้
เป็นผู้ป่วยเอดส์ใช่ไหมคะแล้วก็คือไปแค่กลุ่มตรงนี้เลย
ครับ ครับผม
หมอเขาก็ดูแลดีนะคะ
ครับครับ แล้วก็ทาง เนี่ยทางที่คุณหมอดูแลเนี่ยให้ยาอะไรให้คุณคนไข้ทานครับผม
ก็แต่ละคนก็จะมียาต่างกันนะคะทั้งยาต้านไวรัสยาประจำโรคประจำตัวก็จะเป็นเบาหวานไขมันความดัน อันนี้คือทุกคนไม่ทุกคนที่จะได้กิน
อ
ส่วนมากคือเราก็จะให้ยาแผนปัจจุบันจากโรงพยาบาลน้องหมดใครที่ทานยาเองได้เรื่องยาต้านไวรัสเราก็ให้ทานเองนะคะเพราะบางทีคือถ้าเกิดเขากลับไปอยู่บ้าน
ืม อืม
เขาก็จะสามารถใช้ชีวิตเรื่องการกินยาของเขาได้ คือคนไหนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จริงๆ เราจะจัดให้แล้วก็ไปให้ตามเวลาที่โรงพยาบาลเขากำหนดให้อะค่ะทุกคนที่นี่กินยา8 โมงกับ2 ทุ่ม บางคนก็คือกินแค่ เวลาเดียว คุมได้24 ชั่วโมงอะ
ครับผม แล้วที่ วัดเนี่ยมีผู้ป่วยที่พักอยู่เยอะไหมฮะ
ตอนนี้มีอยู่141คนค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่ฝ่ายการพยาบาลดูแล3คน สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวร24 ชั่วโมง แล้วก็จะมีพี่เลี้ยง7คนนะคะสำหรับที่เป็นผู้ป่วยแข็งแรงเอามาช่วยดูแลเพื่อนช่วยอาบน้ำบางคนเข็นข้าวนะคะเป็นแม่บ้านป้อนข้าวอะไรเงี้ยค่ะเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใครที่คือสามารถที่จะเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เพื่อนได้ก็เราก็ให้มาช่วยดูแลเพื่อนเพราะบางวันอ่ะเจ้าหน้าที่ขึ้นเวรคนเดียว คนไข้แล้วเราต้องไปส่งคนไข้ที่โรงพยาบาล พี่เลี้ยงเนี่ยเขาก็จะช่วยดูให้ ก่อนที่เราจะกลับมา
อืม
ก็คือตอนนี้ก็อาศัยว่าเพื่อนช่วยเพื่อนไปก่อน
อืม
มีความเมตตาสูงมาก
ที่สูงมากนะครับ
แต่ก็คือก็พอมีค่าขนมให้อะค่ะก็หลวงพ่อท่านก็เมตตาให้ค่าขนม เพราะถามว่ามันก็จะทำให้เขาดูเหมือนมีคุณค่าขึ้นนะคะ
แต่ เหมือนในการทำงาน
ใช่ค่ะก็เขาก็จะได้มีบางคนก็คือยังมีลูกที่ต้องส่งเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อันนั้น
ก็เขาได้ทำงานแล้วก็ได้ตังค์ตรงนั้นอะส่งลูกส่งบ้านอะไรเงี้ย
คุณหมอมีเคสไหมครับมีเคสที่คนไข้เป็นผู้หญิงแล้วก็มีลูกแล้วก็ต้องเอาลูกมาดูแลที่นี่ด้วยมีไหมฮะ
ยุงกัดขาแม่
มีไหม
แล้วก็
คือเขาก็เป็นครอบครัวนะคะ
อ๋อ
เขาเป็นครอบครัวส่วนมากก็คือจะเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันนะคะ
อืม
ก็ยังมีอยู่
ครับแล้วก็เสียชีวิตไปอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กก็
อ๋อเด็กจะอยู่ที่บ้านเด็กทั้งหมด
อ๋อบ้านเด็ก
ค่ะแล้วก็บ้านเด็กธรรมรักษ์
บ้านเด็กธรรมรักษ์นะครับ
ใช่ค่ะห่างจากตรงนี้ไปประมาณ85 กิโล
อ๋อ
ตรงนั้นมันจะเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์33ด้วยส่วนมันอยู่มาในบริเวณเดียวกันแล้วก็เด็กจากบ้านเด็กธรรมรักษ์ก็ไปเรียนที่โรงเรียนได้เพราะถ้าอยู่ที่นี่แล้วไปเรียนโรงเรียนข้างนอกอะไม่ได้ค่ะ เขาพอรู้ว่ามาจากวัดพระบาทน้ำพุเขาก็จะเริ่มคิดแล้วว่า
อืม
เอผู้เด็กเอดหรือเปล่า
อืม
จะเป็นหรือไม่เป็นเขาก็คิดไว้ก่อนบางทีคือคุณครูเขาก็ขอผลเลือดน้องด้วยยืนยันว่าน้องติดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับผมก็เลยหลวงพ่อท่านก็เลยตั้งโรงเรียนใช่ไหมฮะ
ก็ขอเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ค่ะแต่คือในพระราชูปถัมภ์แต่หลวงพ่อก็จะอุปถัมภ์เรื่องอาหารข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับห่างจากตรงนี้85 กิโล
ใช่ค่ะ
บ้านหนองม่วง
หนองม่วงค่ะอยู่
เพราะ
อืม
อำเภอหนองม่วง
บัญชี ที่ผมใช้โอนเงินเข้าไป ที่ภรรยา
อ๋อ
ค่ะบ้านเด็กธรรมรักษ์
ก็ให้บัญชีนั้นมา
ครับผม แล้ว เคสหนักๆอยากให้คุณหมอลองคุยเรื่องเคสหนักๆของคนไข้เอดส์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เคสหนักๆตอนนี้เหรอคะหรือว่ายังไง
ครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้เคสหนักๆของเราก็จะมี อ๋อ ส่วนมากก็จะเป็นคนไข้พิการสายตา
อืม
คือถามว่าหนักๆทุกวันนี้คือไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
ไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหม
ใช่ มีก็เพิ่งเสียไปเมื่อวาน
ครับ
เพราะเนื่องจากคือคนไข้เป็นวัณโรคนะคะ เคยรักษาแล้วที่ชลบุรีมาอยู่ที่เราก็คิดว่าจะกินยาแต่ก็คือถามเราก็คุยกันแล้วว่าคุณจะกินยาไหมถ้าคุณกินยาเราก็จะพาไปหาหมอ อ่ะเขาก็ตกลงเขาจะกินยาเขาเห็นเพื่อนเดินได้แข็งแรงเขาก็อยากจะกลับมาแข็งแรงบ้างแต่พอถึงเวลา พาไปหาหมอแล้วต้องกินยาทุกวันวันละประมาณ10 เม็ด ก่อนนอน ก็ปฏิเสธก็เอาใส่ ถุงพลาสติกไว้ใต้หมอนอะไรบ้างวันที่เสียไปรื้อห้องก็ได้ถุงเบ้อเร่อ <laughs> ถ้าใส่บาตรหลวงพ่อก็เกือบเต็ม
โอ้โหครับผม
<laughs> คือมันเป็นยาวัณโรคแล้วทีเนี้ยคือครั้งสุดท้ายที่ไปคือเมื่อ วันศุกร์2 อาทิตย์ที่ผ่านมาผลเอ็กซเรย์ปอดมันไม่ดีขึ้นหมอคิดว่าเขาจะดื้อยาหรือเปล่าเนี่ยค่ะแต่ผลปรากฏว่าคือเรารู้แล้วแหละว่าคนไข้ไม่ได้กินยาเลย
ไม่ ไม่ทานยา
เขาก็โกหกตัวเองว่าเขากินนะ แล้วผลเสมหะมันก็ไม่ได้ดีขึ้นผลเอ็กซเรย์ปอดมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะ ส่วนมากก็บางทีอ่ะกลุ่มนี้กว่าจะไปเจอก็คนไข้ก็นอนรอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่ถ้าหนักจริงๆสำหรับตึกนี้อะค่ะก็จะเป็นกลุ่มคนไข้พิการทางสายตา ที่คือเราต้องทำอะไรให้เขาทุกอย่างป้อนข้าวอาบน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรเงี้ย
อืม หนึ่งเดือนนี้มีผู้เสียชีวิตบ้างไหมครับ
ไม่เมีเดือนนี้เพิ่ง 3 เดือนอะเพิ่งมีคนหนึ่ง
อ๋อ อืมแสดงว่าลดลงไปเยอะเลยครับเนี่ย
คือตอนนี้คือจริงๆแล้วอ่ะการรับคนไข้ของที่นี่จำนวนเตียงก็คือต้องดูที่คนไข้เสียชีวิต
อืม
ถึงจะรับมาใหม่แล้วยิ่งช่วงนี้โควิดอะค่ะเรารับได้ไม่เยอะเพราะบางทีมันเตียงการครองเตียงมันสูงเขาคนไข้เข้ามาแล้วก็ไม่ได้เสียชีวิต
อืม อืม
ถ้ายิ่งเป็นคนไข้พิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ลงบ้านพักก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะพอลงบ้านพักไม่ได้ก็อยู่ในวอร์ด
อืม
ต่อไปอีกหลายปี
ครับผม
จนกว่าเขาจะสามารถลงไปช่วยเหลือตัวเองได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม มีต่างชาติมารักษาตัวที่นี่มั้งไหมฮะ
มีค่ะของเรามีคนหนึ่ง เป็นพม่าแต่ว่ามาอยู่ที่นี่นานแล้วนะคะ
อ๋อ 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 แล้ว ตอนที่คุณหมอเรียนจบใหม่เป็นหมอใหม่เนี่ยมีคนต่างชาติประเทศอื่นมีไหม
ส่วนมากก็มีลาวมีพม่า มีกัมพูชาแค่นี้ค่ะที่มา
อืม พวกยุโรปพวกฝรั่งไม่มี
ไม่มีไม่มีค่ะส่วน
ไม่มี
ถ้าเป็นยุโรปส่วนมากก็จะเป็นมาเป็นอาสาสมัครเขา
อ๋อ
ก็อย่างบางที่เขาเป็นดีไซเนอร์อย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นหมอ
อืม อืม
ต่างชาติอย่างเงี้ยเขาก็มาช่วย
มาช่วงไหนครับผมช่วงนั้น
เมื่อก่อนตอนมาอยู่เขามาอยู่ถึงปี44 45ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีอาสาชาวต่างชาติมาคือเขาไม่ได้มา2 ปีแล้วตั้งแต่โควิดก็เขาอยู่เนเธอร์แลนด์นะคะ
อืม ครับประเทศเนเธอร์แลนด์
ใช่ค่ะเขาจะมาทุกทุกปีปีละปีหนึ่งสองครั้ง ครั้งละ 3 เดือนแล้วก็กลับไปแล้วก็มาใหม่อย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่มีโควิดนะก็จะเป็นแบบนั้น
อืม มากี่คนครับจิตอาสาคนเดียวผู้ชายผู้หญิงฮะ
มาคนเดียว ผู้ชายค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
คุณฮูปนี่74แล้ว
อืมชื่ออะไรนะครับ
คุณฮูปค่ะ
คุณฮูป
ใช่
คนเนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์
โอเค
เป็นดีไซเนอร์ด้วย
เป็นดีไซเนอร์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแต่ก็คือมาหาคนไข้ถ้าไม่มาก็โอนเงินมาแล้วก็บอกว่า
อืม
อันนี้ให้คนไข้หน่อยเลี้ยงอาหารให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม แล้วคุณหมอทราบไหมครับที่ว่าเมนที่เผาศพมากๆแล้วมันแตกพอทราบไหมครับประวัติตรงนั้นที่18ศพแล้วแตกนะฮะ
มันจะมีอยู่สองเตาค่ะ
สองเตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเมนสองนะคะแล้วก็เมนหนึ่ง
อืม อืม
เมนหนึ่งนี่คืออิฐมันร่วงที่มันแตกคือ
อ๋อ
หลออิฐทนไฟอ่ะมันร่วง
อ๋อ
แล้วถือแล้วทีนี้มันก็ไม่ได้ซ่อมบำรุงมันก็ร่วงมาทั้งหมด แล้ว
นึกว่าใช้งานมาก
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือเผาแปดศพนี่ก็คือเชิงตะกอนบนเขา
อ๋อเชิงตะกอนบนเขา
ใช่หน้า หน้าทางขึ้นวิหารเลย
อื
นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
ม อ่าที่แบบ ที่อ่านผมอ่านนะว่าเมนแตกเลยอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือแปดศพใช่ไหม
เกินนั้น
โอ้ ออกเกินนั้นด้วยนะ
ใช่ค่ะก็คือเผาพอเผาเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วมันเหลืออยู่ประมาณ
โอ้
เผาไปได้สองศพ
อืม
คือเผาคือมันได้เช้ากับบ่ายเพราะว่าคือต้องรอให้เตาเย็นแล้วก็ถึงจะเผาอีกศพได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื ม
มันก็เลยจะเหมือนกับว่าเออ เตามันไออิฐมันร่วง
อืม
แล้วทีนี้ก็คือพวกระบบไฟมันก็ไม่นั่นแล้วก็เลยยกเลิกไปก่อนแล้วก็ไปสร้างเชิงตะกอนบนเขา
อืม
เพื่อจะเผาอีก8 ศพที่เหลือแต่ว่าถามว่า
อืม
เผา8 ศพเนี่ยอยู่ตึกก็มีให้รอให้สัปเหร่อมาเอาไปเข้าห้อง โรงเย็นอีก2 ศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีมาเรื่อยๆ
อืม อ๋อ
มันเป็นช่วงที่แบบ คนไข้อะเสียชีวิตเยอะ
อ๋อ
เพราะตอนรับมาคือไม่ใช่ว่าเขาจะแข็งแรงเหมือนทุกวันนี้นะคะคือรับมาก็เหมือนกล้วยอะ
อืม อืม
เตรียมที่จะหลุดจากหวีแล้วอะ
อืม
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
ครับผม
มันไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้ที่รับมาแล้วคือคนไข้สามารถอยู่ต่อได้อีก ชั่วอายุ
อันนั้นคือมาโคม่าหมด
ใช่ค่ะเพราะพอเห็นแล้วบางทีเหมือนกับไม่น่าจะโคม่าแต่ก็คือ อยู่ได้ไม่เกินเดือนนะคะคนไข้ก็เสีย
อืม
แต่หนักกว่านั้นเนี่ยบางทีก็คือมาเรายังไม่ได้ซักประวัติเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ญาติก็พาผ่านโรงพยาบาลมาวัดเลยอย่างเงี้ยก็เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ซักประวัติค่ะก็เอาลงเลยแล้วก็ไปเก็บ
เข้าไป โล่งๆเลย
ญาติก็รอเอากระดูกกลับไปได้อย่างเงี้ยก็มันก็จะเป็นแบบนั้นถ้าเป็นเมื่อก่อน
<chuckles> อ๋อ ครับ
ค่ะ
แต่
43 44 45 ยังเป็นอยู่
อืม อันนั้นชุกมาก
อืม
ชุกค่ะคือวันหนึ่งหนูขึ้นเวรหนูเคยทำศพอ่ะ5 ศพคืนหนึ่ง24 ชั่วโมง
อื้อฮือ
อืม
คือ มันไม่มีคนช่วยก็ต้องเอาลงเองแล้วมาตั้ง แล้วก็พักสักพักหนึ่งก็เอาไปเก็บใหม่ก็เอามาลงแล้วก็ตั้งเรีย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 งกันค่ะลงก็จะเรียงกัน
สุดยอดเลยเนาะ
5 ศพ